สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนกลับมาพบกับช่อง Gamyui Channel กันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปรำไทยนั่นเองค่ะ เป็นคลิปเก่านะคะ แต่ว่าท่าที่หนูรำมาก็คือ เป็นคุณครูสอนหมดเลย แต่อาจจะมีเหมือนบ้างไม่เหมือนบ้างนะคะ เพราะว่าครูสอนมานะคะ ก็เหมือนบ้าง หรือไม่เหมือนบ้าง หรืออาจจะแตกต่างกันไปนะคะ เพลงที่หนูรำก็คืออาธิษฐานเอ่ยอะไรอย่างนี้นะคะ ตอนนั้นเป็นปี 2019 คนที่ถ่ายก็คือลุงจุ๊บนั่นเองนะคะ จะเป็นยังไงนั้นเราไปรับชมกันเลยค่ะ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามตรงนี้ สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ กดตรงนี้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Gamyui Channel นะคะ ไปชมคลิปกันเลยค่ะ ผู้ติดตามก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ ย ไทยเป็นพี่น้อง อย่ามีการยุแยกอย่าทำให้แตกร้าวฉาน ขอให้ช่วยกันสมาน เมืองไทยทั้งพ้อง มุ่งสามัคคี เหมือนพี่เหมือนน้อง กลมเกลียวเกี่ยวข้อง รักกันทั่วทุกคน อธิษฐานเอ่ยสองมือกำพันประดับดวงพุทธชาติ